ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ ส่งรีเพจได้ที่โลโบไฟเพจ Facebook ได้เลย วันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Bombardier นะครับ ดูตั้งแต่ต้นเกมเลย วันนี้ก็อาจจะเป็น combo นรกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็มี Bombardier นะครับ Blacksmith กลาง Thunder นะครับ บน Bushwhack กับแอคเคิร์ดก็คืออย่างที่รู้นะครับ Thunder ulti ทั่ว map อยู่แล้ว Bombardier เนี่ยถ้ามีคาถาฟ้านะครับสามารถ ulti ได้ทั่ว map เช่นกัน สมมติว่าเอ้ย Thunder มี ulti สองที่ Bombardier มีคาถาฟ้าแล้วมี ulti เทสองทีนะครับ บอกเลยว่าตายแน่นอนหนึ่งศพอ่า ถ้าอยู่ติดติดกันนะครับ ulti Bombardier อาจจะเทได้โดนสองตัวก็เป็นได้นะอ่ะมาดูฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็มีมาริเคน คิว ไอ พี เด นะครับเดโวแล้วก็วิเซนะครับ ซึ่งเป็น late โคตร late อ่ะเออเขาเรียกว่า hard carry อ่ะสองตัว พี เด กับมาริเคนอ่ะสวยครับ first blood แล้วอยู่ล่างสามตัวจะมา gank สองเลยนะ ยังไงดิดบอร์ดก่อน ปล่อย Blacksmith จุกไป อ่า Blacksmith กัดไม้ครับ แล้ววิ่งหนีฮะ แล้วยังไงเจอพีเดไล่อยู่ครับ กลับไปตันส่วนครับ Bombardier ตีพีเดแล้ว skill สองไปแล้วยังไงครับจังหวะนี้ ใส่เดียวกับพีเดอยู่วิเลตายเกิดมา stun อ้าวเฮียแล้ว โอเคได้อยู่ เอ้า นะเขาชมช้านะครับ มาริเคนตายได้ไงครับโอ้ยป้อมตีตายนะครับ แต่ว่า Bombardier ได้ kill เพราะว่า Blacksmith เนี่ยไม่ได้ตีต่อนะ ถ้า Blacksmith ได้ตีก็ถือว่าไอ้ Blacksmith ได้ kill อ่าฆ่าตัวตายครับ Blacksmith บอกโง่ ก็คือ สมมติว่าเราเดินกลับแล้วก็จะ warp มาเนี่ยโอ้โหใช้เวลาหลายสิบวินะครับ แต่ว่าให้ creep ฆ่าตายตายเราอะตายแปดวิแล้วซื้อ warp เกิดมาเนี่ยไวกว่าเยอะนะครับไวกว่าเยอะ ในอดีต regen ด้วย ก็ตายไปไม่เป็นไรอ่า Blacksmith skill สอง slow ไปครับ อุ้ยล่างสองตัว Blacksmith stun ไปโอ้โห อยู่ล่างสามว่ะเชยแม่งกะ gank เหรอหรือไงวะ หรือแย่งล่างกันเหรอวะ หรือพีเดฟาร์มแต่แบบจะมา gank ไงก็ไม่รู้นะครับ ปล่อยบนเดโวคนเดียว อ่ะก็ combo กับ Blacksmith ก็ได้อยู่นะ Blacksmith skill สองมันลดกว่าเวท skill หนึ่ง stun แล้วก็ถ้า Blacksmith stun ให้ครับ skill หนึ่ง Bombardier ก็เป้าหมายอยู่นิ่งฮะ สามารถปา skill หนึ่งเป็นระเบิดเนี่ยนะอยู่หัวได้แน่นอน อ๋อพีเดฟาร์มแต่มันจะออกมา gank เอา first blood เฉยๆนะครับ แต่ว่าเจอทางนี้รอไปก่อน แล้ว Blacksmith เดินมา stun นี่ Bombardier skill สองครับ แล้วสวยโอ้โห combo นรก <laughs> ไป Blacksmith บอกง้ออันนี้เป็น combo คนแคะ <laughs> คือแบบมีตัวเตี้ยๆ Bombardier Blacksmith เกรดเท่ากันเลย ตัวน้อยหนึ่ง Thunder ก็ตัวเตี้ยนะครับบอก combo คนแคระ ดูแบบมีตัวจี๊ดหนึ่ง ขนาดของตัวละครมีผลในการเล่นไหมทุกคนว่า สมมติว่าแบทสมิธตัวเล็กเป๊ปตัวใหญ่เป็นเป้าหมายให้แบบคลิกโดนได้ง่ายขึ้น ก็ไม่หรอกนะมันก็นิดนึงไม่ไม่ไม่หรอกผมว่าไม่เกี่ยวหรอก โดยโดยส่วนรวมมันก็เท่ากันอะ บึ้มโอเค เขาเรียกว่าไงวะขนาดตัวมันอาจจะดูใหญ่กว่าแต่ว่า จุดจุดศูนย์กลางของวงกลมของตัวละครเนี่ยผมว่าเท่ากัน อ่าโดนไงครับวิสเลตัน โอ้โหไม่รอดนะครับ คอมโบนรกทำไงดี หรือวิลเลไปไหนโหตอนนี้มีอันตีแล้วด้วยครับ อ่าจังหวะนี้วิลเลว้ามาครับ Bombardier เดินมาแล้วปาระเบิดใส่ <laughs> เฮียแล้วระเบิดอยู่หัวครับ skill สองบึ้ม ulti ลงมาโอ้โหตาย เอ้ยเมื่อกี้มันหนีไม่ได้ โดนอีกมาริเคน skill สองตัน เอ้ยมาริเคนปาดาบสวนมา อ่ะก็แน่นอนแบทสมิธ อ่า Bombardier หรือว่าทันเดอร์เนี่ย มันเป็นฮีโร่ skill นะครับต้นเกมบางเกมแต่มันแรงมันไม่ต้องมีของมันก็ skill แรงนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้าม late นะมาริเคนพีเดเนี่ยถ้ามาริเคนมีตัวทองพีเดมีของหน่อยมีตัวดำอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้อาจจะสู้ไม่ได้ ก็ต้องอดทนแล้วรอคอยนะฟาร์มไปก่อน ยื้อยื้อให้ได้ ชั่วโมงครึ่งชนะถุย เออยื้อให้ได้ยื้อให้ได้ โดนอีกแล้วโดนล่อซื้อแล้ววิสเล่โอ้ยเอ้ยเฮกทันเฮกทันอ่าแต่โดนระเบิดครับแล้วตันส่วนทันอยู่แบทสมิธสตาร์นโอ้โห ไม่รอด อ่ะเดินคีบมา เฮ้ยโอ้โหได้ rune บล็อกพอดีทันเดอร์จะเสร็จชี้เหรอวะโอ้โหได้ rune สวยด้วย กด regen มาแล้วทันเดอร์ อาจจะไปส่วนชี้หรือเปล่า นี่ <laughs> ผ่าแตกไปครับทันเดอร์ ยังไงครับกอดป้อมเลยนะ คือมันก็เล่น safe zone อยู่นะคืออยู่ในป้อมมาแต่ว่าโดนอะเฮ้ยอ้าวตายดิแบทสมิธโอ้โหวิเลตันมาริเคนปาดาบแล้วเหวอ โอ้โหบอมเนี่ย skill ส่วนครับป้อมตีไม่ตายครับเลือดเหลือยี่สิบห้า อุ้ยนิดเดียวครับเมื่อกี้วิเลซ้อนได้ตันได้สวยแล้วนะป้อมก็ตีด้วยครับ ขาด damage อีกทีหนึ่งอะถ้าตายแล้ววิเลเดินมาตีอาจจะตาย อ่านี้ก็ไปฆ่าตัวตายไปอ่า มา ก่อตายกี่วินะยี่สิบวิ ยี่สิบวิก็บางคนก็ไม่ตายแล้วนะยี่สิบวิ บางคนก็เดินเอาแต่นี้ก็ยี่สิบวิ น่าจะไวกว่าเดินไป เดินไปเดินกลับทุกคนเคยจับเวลาไหมถ้ามีรองเท้าเนี่ย จากนี่มานี่เนี่ยใช้เวลากี่วิ สักสิบห้าได้ไหม
Plundered a Legion tower.
อ่าวิเล วิเลยังไงครับกอดกอดป้อมอยู่เลยนะ ถ้าโดน skill หนึ่งแตก อดทนแล้วรอคอย ใจเย็น แบดมินมาแล้ว ระยะ skill หนึ่งไม่ถึงอ่ะ skill สองก็พอๆกับ skill หนึ่งอ่า skill สอง slow ปาระเบิดครับ แล้วยังไง ulti เลยบึ้มโอ้โหเอ้ยป้อมตีด้วย เอ้ย กับตายกับตาย อ่า story ตัวนี้เคยเล่าไปแล้วนะไอ้ Bombardier มันเป็นน้องของด็อกเตอร์ สังเกตหน้าตาจะเหมือนกันนะมันจะแบบ ตัวเขียวๆหูแหลมๆจมูกยาวๆนะครับแต่ว่าอยู่คนละฝั่งใน story นะครับด็อกเตอร์อยู่ฝั่งขวา Bombardier อยู่ฝั่งซ้ายเป็นพี่น้องกันแต่ในการรบอยู่คนละทีม เอ้ยโอ้ยพีเพิลสพายเอาว่ะ เอาว่ะตันส่วนแบสมิธอือหือเมื่อกี้ถ้าเวลหกมี ulti นะได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้
Kongor has sunk.
เอาไปดูนี้บ้างนี้โอ้โหซัดกันนัว ซัดกันนัว มาริเคนปาดามาไอ้เคิร์ฟเปิด ulti เอาเฮียตีทำหาอะไรเลือดเด้ง แล้วทีเดียวครับมาริเคน ยังไง โอ้โห พาแตกครับอีกทีเดียว คิว ไอ อดแดก อ่าเลล่างครับหนีหมดแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยู่อยู่ไม่ได้อยู่อยู่ข้างล่างกันไม่ได้ ใครอยู่ก็ตายนะ หนีไปกลางไปไหนกันหมดเลย ตอนนี้ Bombardier ล่อไปสิบนะครับบัสมิธกี่ตัว ตัวเดียวนะครับทันเดอร์กดไปห้าว่ะ ทันเดอร์ออกมาเป็นเจาะเวทเลยคันสามแล้วด้วยเยเท่ เฮียของโคตรไว ยุคนี้ทันเดอร์โอ้โห ทันเดอร์กิมมอพาหัวแตกหุยไม่โดน เฮียแล้วไดโวมาครับโดนฮุกไหม เอ้ยฮุกอันนี้ฮะหุยแม่งเหมือนจะสับหลอกอ่ะเหมือนจะแบบ <laughs> คาดเดาองศาของมือไม่ได้นี่ เอาโดนวิเลซ้อนตันไปครับอ้าวโดนกัด ยังไงบัสมิธไม่น่ารอดโอ้โห วิสเลยิงอ้าวตายครับแต่ทันเดอร์พามาริเคนแตกไปครับ ไล่ช็อตเดโวอยู่ครับอีกทีเดียวทันเดอร์สวย Bombardier ได้ kill พีเดโดดใส่ Bombardier ครับแล้ววิ่งหนีอยู่ไอ้
แล้วนะ
แอคเคิร์ด
เด็กๆไป
ulti เลยไหม ulti เลยไหมวิ่งอยู่วิ่งวิ่งปาระเบิดอ่า <laughs> เมื่อกี้มัน skill อยู่ครบเลยนะแต่แบบใช้ skill อาจจะหยุดนิ่งนิดนึงแล้วเจอพีเดหวดเนี่ยจะตายเลย ก็วิ่งมาให้ไกลๆนิดนึงนะครับแล้วก็โยนระเบิดสวนไป ไปกลับบ้านไปไหนเงี้ยเดี๋ยวก็ตายแล้วพ่อหนุ่ม มาแวะฟงแวะฟาร์ม อือหือ ฟาร์มไวอยู่นะ ไม่กลับบ้านเนอะ อ่าชิ้นแรกครับดูทรงก็จะเป็นกระทาฟ้านะครับกระทาฟ้าเนี่ยจะช่วยทิ้งระเบิดเพิ่มนะครับต่อจากการทิ้งระเบิดปกติ เพิ่มระยะไล่นะครับเป็นทั่วแผนที่ก็คือ ulti ได้ทั่ว map
Rejected.
อ่ามาครับกระทาฟ้าสิบนาทีครับผม ก็ ulti ได้ทั่ว map เลยครับทันเดอร์ผ่าให้ ulti เผื่อตายเลยนะ อ้าวนั่นไง <laughs> นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ กัดคลิปเล่นนะครับเดโว
Rejected.
<laughs> อาจจะยังไม่ได้ดูว่าเออแม่งมีกระทาฟ้าแล้วใครจะไปรู้ใช่ไหม แล้วก็อยู่ใกล้บ้านตัวเอง แล้วมาบึ้ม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 โอ้โห โดนไปสามบึ้มครับบึ้มละร้อยเก้าสิบแปด โดนไปสามดอกจริงๆ ถ้ามันเดินถอยหลังมาจะโดนแค่สองดอก แต่มันไวมากไงใครจะไปรู้ถูกไหม ระเบิดมันทิ้งกันถี่แล้วไวนี่ครับ คือถ้าเดินตามเส้นระเบิดอะเมื่อกี้ก็โดนเต็มๆหลายดอกอะถ้าเดินสวนอาจจะโดนแค่หนึ่งหรือสองนะ อ่ะทันเดอร์นะครับได้ rune Wind Walk พายังเอายัง อ่าแบทสมิธจะอ้อมด้านหลัง เอาระเบิดไปอ่าเฮียอย่างงี้ไม่เห็นระเบิดหรอวะไอสัตว์มันกูก็รู้ดิระเบิดลอยได้อ่ะ <laughs> อาจจะกดระเบิดก่อนแต่ไปตรงข้ามเห็นเหรอ ผ่าวิเลโอ้โหแตกเลยครับหนึ่งชุด
Take no prisoners!
ยังไงนี่ทันเดอร์มาว่า
เด็กๆไปน้อง
ต้นเกมพาหัวแบะ ตอนนี้มีบูแรกด้วยเหรอวะบูแรกบูแรกฟาร์มไปเพื่อน เชลเชล เล่นกันสามคนพอ อืมพีเด พีเดไม่กลัวทันเดอร์พาเพลเลยวะเนี่ย อืมไอเคยมีโลบล็อกแล้วครับมาริเคนมีอะไรแล้วมาริเคน เดโวก็มีโลบล็อกแล้วครับมาริเคนยังไม่มีอะไรเลยครับกับวิสเลย์ผู้น่าสงสาร เลนล่างนี้โดนยับยับเลยนะครับดีโม ซี เอ็ม นะ ถ้าเป็น เอ็น เอ็ม นะบอกเลยว่า รองเท้ายังไม่มีตอนนี้ ตายขนาดนั้นนะ อ่าทันเดอร์กับบัสมิธครับไปดันล่าง อือหือ skill ของแอคเคอร์เหรอวะ เอฟเฟกต์แม่ง เวอร์มากอะ เอฟเฟกต์แบบแบบเวอร์วัง มา นี่แก๊งคนแคระทั้งหลาย คนแคระทั้งสาม บึบอ้าวตีอะไรเพื่อน มีแต่สาย skill อ่า มีแต่สาย skill ไม่มีใครมี damage เยอะนะครับเอ้ยเอ้ยตายแบนมิดแบนมิดไม่รอดนะผม ยังไงทันเดอร์ครับเจอไคโซแท็บมาเนี่ยตัวแดงๆรอดไหมเอ่ยรอดไหมเอ่ย อ้าวบูแบกบอกอะไร บึ้มบึ้มบึ้มตายสองโอ้ยอ่าทันเดอร์มีผ่าครับเก็บไปสองครับเจอพีเดโดดครับรอดไหมครับพาหัวตัวเองมอร์เคนเหวอจุกป่าแล้วว้าวกลับบ้านออกดาบอินมาแล้วรอดกลับไปเฉย ถ้ามีกิมมอบอกเลยว่าแตก จะได้แล้วด้วย โหระเบิดไปครับเป็นไงพีเด กดตัวหินวิ่งหนีครับอ่า ตัวหินมาแล้วไม่โดนนะคือพัสมิธเร็ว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  skill สองก็ตายแล้วพัสมิธ บาริเคนพยายามยืนยืนช่วยอยู่นะ นี่ครับมาริเคนปาดาบสวนพีเดจะสวนเหมือนกันอ่าแต่มาริเคนลงจริงบัสมิธตันสวนแล้วคูณสองครับผมปา skill สองอีกทีนึง แล้วทันเดอร์บอมเบ้กำลังมาฮะวิสเลมาแล้ว skill สองไว้ครับนี่ ทันเดอร์พาแตกไปหนึ่งฮะ เจอวิสเลเฮกสวนแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ตอนนี้เหมือนสามกับห้านะไอ ไอสองตัวบนนั้นฟาร์มมัน <laughs> ฟาร์มมันเพลินเลย อ่าไม่เป็นไรสามคนก็เอาอยู่ เพราะว่าไอ้ทันเดอร์บอมเบียนมัน skill หมู่ พี่เดมาแล้ววิเล แอบซุ่มป่าอยู่นะครับ เอาไง นี่ฮะป่าระเบิดใส่ทันเดอร์ แล้วปาใส่กูทำไม เอ้ยเดโวจะเข้าอ้อมด้านหลังนะฮะ ยังไงบัสมิธก็จะตายครับผม แล้วทันเดอร์เอ้าเข้าแอบทำไมนะ รอดเฉย มุมเดิม แล้วออกมาเป็น พี เค ครับปาระเบิดใส่ตัวเองครับรอวิแล้วบิงเข้าไปเข้าโอ้โหวิเลยิงครับผมแล้วบิงหลบมาพอดีโอ้ยเก็บพีเดไปได้ครับอ่าทันเดอร์ได้ คิว ไอ โอ้โหเมื่อกี้อ้าวส่วนแบสมิธไม่รอดครับแตก ที่จังหวะเมื่อกี้คือแบบ ได้อยู่อ่าวิเลรอด
เด็กๆไปน้อง
คือไม่รู้ว่ามันไม่ผมว่ามันไม่ได้ตั้งใจที่จะบิงหลบ ulti วิเลหรอกแต่จะบิงไปเข้าข้างหลังพอดีแล้ววิเลยิงพอดีก็เลยหลบแบบสวยๆพอดี หลบแบบดิหลบแบบดิจิทัลอ่ะ เกิดทันไหมเนี่ยเราเป็นดิจิตอลเป็นหนังเรื่องอะไรนะ นักเตะเสื้อเหลืองยี่เออโอ้โหเกิดไม่ทันละ วันก่อนเล่น จี ที เอ ใช่ไหมแล้วตัวละครทรงผมเนี่ยมันแหลมๆอ่ะเหมือนเอเอวิสอ่ะเออแล้วมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรวะชาแมนคิงไหม ที่มีตัวละครหนึ่งที่มันหัวแหลมๆตั้งๆอ่ะมันชื่อว่าริ้วดับไม้ที่อะไรอย่าง <laughs> คนไม่รู้จักเลย <laughs> คือเวลาเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยแม่งดูเก๋ไอ้ จี ที เอ ไอ้สัสคือฮอนแม่งไม่คุยคุยเรื่องเกมแต่ จี ที เอ ไม่คุยเรื่องเกมไงใช่แม่งเป็นเกมแบบ community อ่ะคุยเรื่อยเปื่อยเรื่อยแฉะไปเรื่อยไง เออคือแบบ ผมชอบนะมันเล่นเพลินอ่ะ ไม่ได้สนใจว่าจะฟาร์มหรือจะแก๊งที่อะไรชอบไปนั่งคุยกับคนเราก็ได้ได้อะไรดีๆกลับมาได้ความรู้ได้อะไรมานะแล้วแต่เราจะคุยเรื่องอะไรเขา แบบหลายหลายอาชีพนะครับหลายคนอะไรเงี้ย อ่ะอันนี้ก็ อ่าจะพูดอะไรลืม <laughs> เออจ้างแม่งนะ คุยกระจิกกระจอกพอนะครับผม มาเข้าสู่เกมต่อครับผม ระเบิด บึ้มโอ้โห ยับยับ จริงๆตอนนี้บูทแบกนะตัดออกจากเกมไม่ได้เลยนะ แม่งฟาร์มาสิบเจ็ดนาทีเต็ม ก็จะมีเล่นหลักๆอยู่กันสามคนเท่านั้นนะครับแบทสมิธทันเดอร์ Bombardier ไอเคิร์ดก็นะดันดันแหลมๆอยู่บ้างนะครับ คอยเป็นหอกคาแค่ เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาริเคนนันตีเบอร์ไปครับ ยังไงตีอยู่ฮะโอ้โหไอเคิร์ดไอเคิร์ดดูดิที่ skill มันเอฟเฟกต์แม่งแบบว่ายิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่โอ้โหเสร็จ Bombardier นะฮะ ตอนนี้ก็มาเป็นจอเกาะเวลหนึ่ง ทันเดอร์ก็มีกิมมอร์นะครับทันเดอร์สิบสี่ Bombardier สิบเก้าอะไรเงี้ยผม โอ้ยยิงไม่ตายโอ้ยพี่เดเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยบังกันเองไอสัตว์เจอวิเลตันสองครับไม่รอดนะผม แล้ว Bombardier เอ้ย Bombardier มาช่วย เดโวฮุกมาเฮ้ยไม่ฮุกทันเดอร์ด้วยไอ้เหี้ยทันเดอร์อยู่ใกล้ครับแต่พยายามจะฮุก Bombardier แล้วเรียบร้อยครับผมแอคเคิร์แตกเอาละครับเหลือสองตัวครับผม เหลือทันเดอร์กับ Bombardier นะครับ บูทแบกช่างแม่งมาแล้ว ช่างแม่งมาแล้วโอ้โหแตก ยังไงวิสเล อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยแม่งดูไม่ทันวะ อ่ะ ดูไม่ทันกอใหม่แม่งบิงไง บิงมานี่ระเบิดใส่ คิว ไอ นะครับแล้วไล่ตีวิสเลอยู่ครับมาริเคนปาดามา แล้วไม่ลงต่อนะ อ่าต้องรีบปิดเกมครับต้นเกมกลางเกมเราได้เปรียบนะ skill เราแรง ทันเดอร์ต้นเกมนี้ผ่าหัวแตก เฮ้ยถามจริงไม่มีใครออกเซอร์วินเลยวะนี่ไงมีเดโวแค่กันเวทนะกันเวทคนเดียวครับที่เหลือไม่มีใครออกเซอร์วินเลย เซอร์วินช่วยได้เยอะมากๆนะครับถ้า ตัวเวทเยอะขนาดนี้นะ เอามาจอกเวทขั้นสอง รู้สึกว่าจะด่าบูทแบกโอ้โหที่ออกฟอร์ดวูฟด้วยสัตว์ <laughs> สายตีเนืด อ่าวิเลบิงมาให้ก่อนนะครับเดินหนีมาดิเคนปาดามาแล้วสตันบอมเบียนอันตีโอ้โหวิเลแตกยังไงครับมาดิเคนเวอร์เดโวกัดอ้าวตายว่ะเฮียแล้ว ยังไง โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไอ้เคิร์ด ไอ้เคิร์ดชนแทงอยู่ครับโอ้โหบอมเบียนเจอพีเดไล่ครับอ้าวเฮียทันเดอร์โอ้ พระเอก พระเอกโอ้อิมใครอิมมาบอมเบียนอิมเหรอนี่ดูฉากสวยๆครับ ทันเดอร์รู้สึกว่าจะซื้อเกินนะครับแล้วผ่าเก็บไปสาม กับแย่อ่าตอนนี้ก็ บอมเบียนอิมมาแล้วครับทันเดอร์ยังไม่อิมเพราะว่ามันตายไปเมื่อกี้ อ๋อ ดูดิมีทั้งจอกเวททั้งกิมมอ นี่ถ้าได้กระทาฟ้าจากบอมเบียนอีกก็ ควรแรง บูทแบก แย่งแม่งนะ นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว โอ้แอคเคอร์นะครับไล่วิเซอยู่พีเดโดดช่วยยังไงวิเลวิเลโอ้โหวิเลแตกมาริเคนมาครับลุมเรียบร้อยครับผมแอคเคอร์
Prisoners! Let none survive!
อ่าไอ้แบสมิธเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวตีนอยู่เยอะเอาว่ะเว้ยอติไม่มีโอ้โห บอมเบียน หนีออกมาก่อนนะครับแบสมิธแตกไปก่อนแล้วอันตีมาแล้วโอเคหาองศาดีๆแล้วทันเดอร์โดนพีเดอันตีลงไปโอ้โหหายไปสอง ยังไง พังทั้งป่า เย็ดเคตัวละครลับมาแล้ว แล้วบิงขึ้นมาครับระเบิดใส่หัวเดโวฮุกเข้ามาโอ้โหแตก แต่ว่ามีโทเค็นครับเร็วๆเร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆโอ้โหอาทันเดอร์พาแตกไปสองครับบูทแบกได้เดโวไปหนึ่งตัว แล้ววาร์ปกลับบ้านไปก่อน
Let none survive.
ไม่รู้ว่าไอ้บูสแวกพูดอะไร มาแล้วออกกระถาม่วงมา แล้วให้ อ้าวเฮียไม่ให้ทันเดอร์ด้วยให้ไปมิดเหรอ อ๋อจะมาด้วยกันนะครับให้แบสมิธนะครับผม แต่ พูดถึงแบสไอไอไอ ทันเดอร์นะครับกับแบสมิธเนี่ยกระทาฟ้าของแบสมิธใช้ได้ถี่กว่า ใช้ได้บ่อยกว่านะครับทันเดอร์ใช้ได้ ulti ก็เปลี่ยนแบบใหม่เป็นแบบเก่าใช่ไหม แต่แบสมิธมันดูดีกว่าจริงๆอ่ะ น่าจะใช้ได้คุ้มกว่า แต่ถ้ามาทางนี้ไหนๆน่าจะให้ Thunder ไหมนะ จะได้ พารีพาเข้าไป แต่ Thunder ไม่ออกรีพาไอสัตว์ออกโคเด็กเข้าให้ เอาอันนี้ครับ ตอนนี้ ulti พร้อม โอ้ย สวย นี่ อุ้ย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 ไฟเผาตูด ตายไหมเอ้า ตายไหม ไม่ตาย ไม่ตาย Thunder ฮัลโหล โอ้ย Thunder ไม่มี ulti ครับผม เกือบตายหลายตัวเลยครับ เสียดายมาก แล้วยังไงครับ พีเด พีเด นี่วิเลบิงมาครับ บัสมิธบิงไปดักหน้าครับ แล้วทันเดอร์ผ่าและช็อต
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
A Legion barracks has been sacked.
สกอร์ก็ใกล้เคียงกันมากครับ หนึ่งห้ากับ ห้าหนึ่ง ก็คือใกล้เคียงก็คือ เลขเดียวกันนะครับ
A Legion barracks has been sacked.
ถุย โอ้ยปลดอาวุธ ก็คือปลดอาวุธใคร ก็ไม่ <laughs> มันตัว skill อะปลดอาวุธไปก็ไร้ค่าครับ ส่วนมากแม่ง skill กัน ไอ้ทันเดอร์ Bombardier และแบดมินเนี่ย โอ้โหทันเดอร์ผ่าครับ โอ้โห บวกกันนัว บวกกันนัว ไม่รู้จะดูใครดี อ่า โอเค ป้อมแตกไปก่อนครับ เหมือนจะตายนะแต่ละตัว นี่ช็อตเข้าไป แล้วโดดใส่ทันเดอร์ครับ Bombardier วางระเบิดส่วนให้ ตัวดำอยู่ยังระเบิดไม่ได้ ยังระเบิดไม่ได้ เอ้ย วิเลตัน โอ้โห ตาย นี่ เอารอพีเด พีเดเอารอพีเดมีกันเวทแล้ว ปาใส่หัวตัวเอง วิ่งไประเบิด อ้าว สวย โอ้ชิ อ่า เริ่มออกกันเวทกันแล้วทุกคน เริ่มมีกันวงกันเวทกันใหญ่แล้ว อืม วันนี้แค่ได้ตัวทองแล้ว แต่ว่าจะสายไปหรือเปล่าครับ จะโดนสองบาร์แล้ว ถอยเถอะ โอ้โหมันเคนบอกไม่รอกูเกิดเลยว่า อารุณวินวอล์ก ตอนนี้ยี่สิบสี่นาทีครับ Bombardier เราไปยี่สิบเก้า อันเดอร์ยี่สิบสองนะครับผม อ่าแบบนี้เอาพีเคพายุ ส่วนอ่าบูทแบกนะครับ มีตัวทองฟอร์ดวูฟนะครับ แล้วก็หน้ากากดูดเลือดสีดำนะ แอคเคอร์ก็ขวานได้ดาบคู่นะครับลบบล็อกกระดุดเลือด นี่ทันเดอร์ผ่าอุ้ย เออเฮ้ยเดี๋ยวสามตัวสามตัว บูทแบก ปล่อยฟอร์ดวูฟไปครับ แล้วอีกทีเดียวโอ้โหกดตัวทองครับ เจอพีเดโดดตีสู้อยู่ เฮ้ย ระวัง คิว ไอ ปลดอาวุธ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย จะตายแล้ว อ้าว ตาย สามสิบตัวพอดี เนี่ย คิว ไอ พอมาแก้ทางบุดแวกได้อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> อ่าโดนนะครับเดโวกัด แต่เคยบอกชิวชิว ชิวชิวโอ้โหช็อตสะท้อนนะครับอย่างเกือบแตกเจอวิทเลโอ้โหยิงหน้าสั่นนะผมล้างแค้น โอ้ยมาริเคนมีตัวทองนะครับทำอะไรไม่ได้ ต้องรอตัวทองหมดแต่แอคเคิร์ดมาว่ะแอคเคิร์ดมาว่ะ เอโดอ้าวเจอวิเลตัน นี่มีอันตีครับ อ้าวเฮกส่วนไปหนึ่งที่โอ้โหเบนมินมาตันคูณ พีเดโดใส่แบทสมิธครับแอคเคิร์ดใส่เกาะให้ แล้วระเบิดสวยสามสิบเอ็ด นี่พีเดตัวหินหมดเจอกัน อันตีไปโอ้โหสามสิบสองอุ้ย เยเคแม่งป้อมจะตีตายพายุตัวเองรอดมาเฉย นี่แอคเคิร์ดมีใส่เกาะให้ นี่นะครับฝั่งตรงข้าม จะว่า carry เยอะมันก็ไม่เยอะนะมันก็มีแค่สองตัว ที่เหลือเป็น tank sup แล้วก็ไอชิไม่รู้เป็นสายที่อะไร มันก็ carry สองตัวเองนะ แต่ไอทีม Bombardier เล่นตัวต้นเกมมากดมาสามอะ เออตด skill มาสามตัวเลย นี่ครับต้องจบไปได้ก่อนสามสิบนาที แตกไปแล้วแบดมิดไอเคิร์ดเจอเฮก มี ulti ครับ แบดมิดมาแล้วครับอีกบาร์เดียวเร็วๆครับปล่อยยื้ออีกสักยี่สิบนาทีอาจจะแบบ ไปโดนข้ามมันจะ ต่อสู้ได้ โอ้โห เร็ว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  ที่บ้านที่บ้านบุญแวก เอามาเป็นจัสเปีย นะก็เรียบร้อยครับสามบาร์นะครับ สามบาร์ยี่สิบเจ็ดนาทีอ่า ถ้าใครจะเล่นตัว skill เยอะๆเนี่ยก็ต้องเนี่ยแหละปิดเกมไวให้ได้นะ พีเดโดดมาริเคนเวอร์ ตายไม่เอาบูทแบกบูทแบกตายไหมบูทแบกบูทแบก บูทแบก บูทแบกไม่รอดทันเดอร์ผ่าไปครับแล้ว Bombardier เจอกาดโอ้โหตายฮะเหลือทันเดอร์ตัวเดียวทันเดอร์ผ่าสวนแล้วทันเดอร์ ทันเดอร์ ทันเดอร์ทันเดอร์เท่า ไอสัตว์เลยเฮียแล้วเนี่ยครับโชคดีโชคดีคือ มันได้สามทางมาแล้ว มันมันเล่นมามันก็รู้แหละ ว่าเอาอย่างนี้มาเนี่ยต้องปิดเกมให้ได้ก่อนสามสิบนาที ก็คือวัดกันน่ะถ้ายื้อได้เอ้ยถ้าปิดก่อนสามสิบนาทีก็ชนะ ถ้าสามสิบนาทียังเอาเกมไม่ลงเนี่ยก็ เหนื่อย ดูดิ โดนแล้ว บุ้ง อ่ามันซื้อเกินหมดแล้ววะ ยังไงครับทันเดอร์ คู่หูขวางนรก ใน ไง เวลเท่ากันด้วยนะยังเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาบ่อเลยเหรอเอาบ่อเลยวะทันเดอร์ว่าไง ทันเดอร์ ulti พาไปครับนี่ช็อตทันเดอร์ได้ไปสองครับ
เด็กๆไปน้อง
เสียดาย Bombardier ไม่มี ulti ครับผมไม่งั้นลงได้อีกสวยอ่ะแล้วอ้าวโดนดิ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 โอ้โหแตก และ Bombardier นะครับไม่น่ารอดจึ๊ก
The Hellborn
โอ้โหเสียดายแม่งไปโดนสามบาร์ก่อนนะ ulti เอ้ยไปเลยวิ่งออกมาได้ครับอืม แล้วใครว้ามาบนมาเนี่ย แตกแล้วแตกแล้ว ตีสวนไปสวนไปอีกทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวโอเค โอ้โหแบบมีตันคูณสามครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะจบที่สามสิบสามตัว ทันเดอร์ก็ยี่สิบแปดโอ้โห สองตัวปาไปห้าสิบกว่า ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย